นี่ค่ะ แหม่มก็ตั้งน้ำร้อนนะคะหม้อซุปแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ผักไปนะคะ เพื่อเพิ่มความหวานนะคะ อันนี้ก็เป็นแกนของกะหล่ำปีใส่ได้ค่ะ ใส่ขึ้นช่ายอันนี้ก็ใส่แครอทนะคะ เพิ่มความหวาน ใส่หอมหัวใหญ่ได้นะคะ หอมหัวใหญ่ก็ใส่ได้ อันนี้เป็นหัวไชเท้านะคะ ในส่วนของเราก็ใส่ไป ใส่รากผักชีค่ะ นี่ก็คือรากผักชีที่แหม่มปลูกและแหม่มก็จะแช่แข็งไว้นะคะ เราก็จะมีรากผักชีกินทั้งปีค่ะ นี่ค่ะ ปลูกไว้เยอะเลยนะคะ ก็จะใส่กระเทียมนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมตำนี่ค่ะ แล้วแหม่มก็จะใส่เครื่องตัวนี้ค่ะ แสงไทยนะคะ หรือของอะไรก็ได้ที่เป็นเครื่องยาจีนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่ น่องไก่นะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ไก่ ส่วนตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ แล้วแหม่มก็จะใส่ตีนไก่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ตีนไก่ด้วย จะใส่เห็ดหอมด้วยนะคะ ใส่เห็ดหอมไปค่ะ แล้วก็จะปรุงรสนะคะ ก็จะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือไปด้วย ด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ก็ซอสปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วดำนะคะ เพื่อแต่งสีนะคะ ก็จะใส่น้ำตาลกรวดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือผงเห็ดหอมนะคะ ผงเห็ดหอมใส่ไปเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะใส่ผงซุปไก่ตัวนี้นะคะ ของญี่ปุ่น <laughs> ผงซุปไก่ที่ญี่ปุ่นแบบว่าเนี่ยค่ะ ก้อนเล็กมาก ก้อนเล็กก้อนน้อย นะคะ ก้อนเล็กใส่ไปสัก2ก้อนก็ได้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวปิดฝานะคะ แล้วก็ ตุ๋นไฟอ่อนๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ว้าว อุ้ยหอมจังเลย เนี่ยค่ะ ตุ๋นไฟอ่อนๆมาเรื่อยๆนะคะ น้ำซุปก็นี่ค่ะ โอ้สีสวยใส นี่ค่ะ ลักกี้ โอ้ยเป็นลิงเลยเว้ย ลักกี้เป็นลิงเลยเหรอลูก หนูก็ตากผ้าห่มไว้เดี๋ยวก็เก็บละ หนาว
ตั้งแต่บ่าย 2แล้ว ลมมันแรง
<laughs> ลมแรงเนาะ เป็นเส้นเล็กนะคะของเวียดนามค่ะ แช่น้ำไว้นะคะ ให้นุ่มแล้วก็เอามาลวกเลยค่ะ นะคะ ก็ใช้เป็นกะหล่ำปีกับถั่วงอกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใส่หัวไชเท้าด้วย ก็ตักหัวไชเท้าไป แล้วก็ตีนไก่นะคะ เราไม่มีเลือดเนาะ ถ้าเรามีเลือด มีลูกชิ้นนะคะ ก็ใส่ได้เลยนะคะ ต้นหอมนะคะ ใบ ขึ้นช่าย กระเทียมเจียว แอมจะใส่ น้ำพริกกากหมูนะคะ น้ำพริกกากหมูโนอาลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นเหมือนพริกป่นน้ำพริกกากหมูนี่ก็โรยลงไปด้วยเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะคะ แบบง่ายๆค่ะ นี่นะ
กินข้าว โอ้โห กินข้าวกัน
เป็นไงเบนโต
อร่อย
อร่อย
ไปก่อน อันนี้นะ กินอันนี้ ได้ยัง นี่ก็ได้ยัง
ได้แล้วแม่ทำร้อนอยู่
มากระต้มแบบ
ของที่แม่สั่งมาได้ครบใช่ไหม
ได้ ซื้อกระตุ้นไปนะซื้อมาแล้ว
มาแล้ว
よいしょ。โอ้โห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 
นั่ง
ตักข้าวนิดหน่อยนะก่อน
มาแล้ว แม่ลวกเส้นมาให้แล้วนะ
แม่จ๋าตำอาหารหนูช่วยอ่ะ
หิวเหรอลูก ก็รอพ่อไงลูก
お腹空いちゃったの？
รอหิวข้าวสิรอพ่อ
パパ待ちられないよ。
ひなとこな。
เดี๋ยวมันเลย
หิว ひなとこな。
โน้ตโอ้โห休んでるおほ
パパ、
โนอะหิว
できないこれ。
やってるけどね。
นะ
いただきま
เอาเลย
す。
ของพ่อ
できないな。
กินเลยลูกหิวเหรอลูก
うん、熱い。
ระวังร้อนนะ แม่ลืมเอาที่คีบผักเพราะ เดี๋ยวใส่ผักก่อนผักลวกมาแล้ว
อืมผักเยอะ
ผักเอาเพิ่มได้ถ้าอยากเอา
ใช่ใช่ใช่มากกว่านี้ใช่แค่นี้
อืม
ก็ถูกไหม
เดี๋ยวแม่ดู
โอ้โหทิ้งไก่ด้วยเหรอโอ้ยกินนะ
รู้แล้วพ่อไม่กินตีนไงแม่กินแม่ตักเฉพาะน่องไก่ให้พ่อ
อืม
คนญี่ปุ่นไม่กินตีนไก่
อืมไม่พอหรอมั้ง
หัวไชเท้าเนี่ยหัวไชเท้าหวานหวาน แม่ไม่ได้ใส่ลูกชิ้นนะ
อืม
อืม
มันจึงอยากจะดูชินะ
ลูกชิ้นแม่ไม่ได้เอาอ่ะ
ทำไมอะฮะ
对ของ
นี่ไงพ่อ
อืมใส่ให้หน่อย
หอม
กินก็ไม่หวานใช่ไหมเนี่ย
กินแล้วออกกำลังกายไม่อ้วนหรอกพริกไทย
โอเค ดูพริกพง ใส่น้ำพริกอันนั้นดีกว่า
น้ำพริกโนอะเหรอ
ใช่
นี่ไงพ่อก็ตักน้ำพริกโนอะใส่ไป
อืมใส่ให้หน่อย อืม
นี่ค่ะน้ำพริกโนอะ <laughs> เป็นน้ำพริกกากหมู
いただきます。อืม
เอาโรยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยค่ะเพราะว่ามันมีกากหมูมีกระเทียม มีเนี่ยค่ะโรยได้
อืม
อืม
อืมอืม
พ่อจะใส่นี่ได้นะ
อืม
น้ำส้มอ่ะเนี่ยแม่ทำน้ำส้มไว้
อืมใช่ให้หน่อย
ผสมหน่อยเนี่ย โอเค
อืม
เดี๋ยวแม่ตักของแม่บ้าง
อืมอร่อย อืมเนื้อ เนื้อป่วยเหรอ
ใช่ไก่ตุ๋นไง แม่กินตีนไก่
อืม
แม่แบ่งให้พี่นาไปด้วย
อืมใช่แล้วเหรอ
ให้แล้วน้องอ่ะแม่ให้ป้านาด้วยนะ
อ๋อ
โอเค
อันนี้ป้านามาเหรอ
จ้ะป้านามาด้วย
อืม
มาแล้วแม่มาแล้ว
ตักไม่ได้ อืม อืม เออ
อะไรจ๊ะ
หนูกินข้าวหวานไม่ได้
กินได้สิมันนุ่ม
ข้าวหวานไม่ชอบ
ลองเคี้ยวดูสิ ทำไมหนังไก่ทอดกินนะ
うん。食べてごらん。
หนังไก่ทอดแต่กรอบกรอบอันนั้นก็หนังไก่แล้ว
เส้นน้อยちゃんมีไหม
เอาเส้นอีกเหรอลูก เอาไหม
อืมเอา แม่จ๋าหนูไม่ชอบจุบุจุบุอะไรอย่างนี้น่ะ
กินไปเถอะ
หนูชอบคาริคาริอะไร
ชอบกรอบๆเหรอ
หนูชอบคาริคารินะ คาริคาริอะคาริคาริแล้วก็หวานนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
パパの線分けてごらんよ、多いから。
อืม
ある？辛くない？大丈夫かな？ペットไหม
มันเผ็ดเหรอ ลองชิมดูสิ
これでかな。うん。辛くない？食べてごらん。うん。
อืมเยอะ
待って待って、食べて。もっといる？
ๆอืม
อืม อืม
อืม
หัวยุ่งหมดแล้วลูกอ่ะ
อืมอืมอืม อืม
อร่อย
辛い
パパポン
ทำไมไม่ใส่อะคะแม่จ๋า
อ้าวเธอรู้มา
一度言えないな。
จีอยู่ใต้โต๊ะ
อะอยู่อะ แต่ป๊าป๊า今からノアのことにノアのところに来るかも。
うん。
一郎お肉あげるぞ、お肉あげる。
วันนี้พี่จีกินข้าวแล้ว
うん。
อืม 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 เนี่ยค่ะก๋วยเตี๋ยว ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย
うん。うん。うん。これが熱いよ。
อืม
これが熱い。
うん。
อืม กินได้ไหมน่ะเนื้อไก่อะค่ะ <laughs> กินได้ไหมคะ
うん、กินได้เหรอ パパ、今日のご飯はカレーだった。
うん。
ข้าวที่โรงเรียนเป็นแกงกะหรี่เหรอ
うん。
อร่อยไหม
うん。
อืม
うん。
แล้วทำไมน้องอาบอกแม่ว่าวันนี้มีเพื่อนใหม่เหรอ
อืมมีเพื่อนใหม่มาห้องอ่ะ
เพิ่งมาเหรอ
อืมวันนี้นะ
อืมอืมถ้าเป็นครบสูตรมันต้องใส่เลือดไก่ด้วย
แม่แต่ลวกไก่เป็นอะไรอ่ะ
เป็นก้อนๆ
อืม
แต่คนญี่ปุ่นไม่กินนะคะ ไม่กินเลือดหมูเลือดไก่ตีนไก่อะไรเงี้ยเขาไม่กิน
ทำไมไม่กินนะน่ากลัวเหรอ
อืม
มันจะอร่อยเหรอ
แม่ชอบนะ ตีนไก่เนี่ย มันมีคอลลาเจนเยอะนะ คอลลาเจนทำให้ผิวดีด้วยแหละ รู้ยัง
แม่จะรสของคงอร่อยไหม
อือหือ
อืม
เลือดคนเขาไม่กินกัน
อืม
คนไม่กินคนลูก
อืม
อืม
แม่จ๋า
จ๋า นี่ผลไม้นะไม่สับปะรด
อืม อืมやったー。หิวอะคิดว่ากินสับปะรดอ่ะ
เอ้ยสตรอเบอรี่ก็ไหม
อืมสตรอเบอรี่ก็กินอ่ะ
ก็ได้ลูก
อืม
โอ้กินกล้วยอ่ะ
จ้าอิจิโกะเรียของแม่
น่าจะバナナと交換する？
เนี่ย
ที่ญี่ปุ่นค่ะ เขาบอกว่ากล้วยเขียวกินได้
อันนี้ไม่ใช่คุราเกียวนะเฉพาะอันนี้นะกินนะของเอกมาจากเอกวาดอร์
เอกวาดอร์
ผลิตก็ทานาเบโนเองเฉพาะอันนั้นถ้ายกเว้นนะกินไม่ได้ไม่อร่อยอืมอร่อยนั่นนะ
สุกแล้วเหรอ อืม
เก็บนานนะกินได้ว่างนะ
อืมอืม
อืม
ถ้าปล่อยให้มันเหลืองมันจะหวานกว่านี้ไหม
ใช่นะก็เปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะ
チャーシュー。うん。うん、さっきこぼれそうだったよ。うん。
อืม
อืม
うん。
อร่อยดีโนอาเดี๋ยวนี้กินสับปะรดเป็นแล้วเหรอลูก
うん。
เมื่อก่อนไม่กินสับปะรดอะ
うん。うん。อร่อยนะถ้ากินก็ชอบอ่ะ
แม่แมมอยากจะแท้ตีนไก่ค่ะ แต่ว่าเกรงใจ <laughs> เดี๋ยวดูไม่เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยกิน จะแท้ตีนไก่ก็เกรงใจ โอเคค่ะ นั้นเดี๋ยวคลิปนี้จะไปก่อนแล้วนะคะ ก็เนี่ยวิธีทำง่ายๆเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ทำแค่นี้ขาดเค็มอะไรก็เพิ่มเอานะคะ โอเคนั้นคลิปนี้ไปก่อนเนาะสวัสดีคุณป้า
อืม
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ
นี่ก็กินได้ห้า
แกล้งแม่จะนี้ไง
มาถ่ายรูปยังไงล่ะ มา ถ่ายรูปให้
I just wanna be hold you. Time to say goodbye you to your love again.
ทำท่าอะไรอะ ทำแบบนี้สิ ไม่สวยอะสิ
Missing you,
เออสวยแล้ว
I'm missing you. Come to me again.
มองกล้อง
Come on, baby, let it go.
โอ้ น่ารักจัง
Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel.